เฮ้ยระวังระวัง
ครับเรารักษาระยะห่างนะครับ7 ฟุต 2 ต่อ 5นะครับดูนะครับ
เฮ้ยระวังระวัง
ครับเรารักษาระยะห่างนะครับ7 ฟุต นะครับเรา2 ต่อ 5นะครับดูนะครับ หมายงามทำไงให้ดูเขาก่อนป๊อปนะครับป๊อป หมดอาวุธนะครับ 2 ต่อ 5นะครับดูนะครับ หมายงามทำไงให้ดูเขาก่อนป๊อปนะครับป๊อป หมดอาวุธนะครับ
บ้าคลั่งเพราะได้ซองปัจจัยไม่ครบก็เลยสึกออกมา ไม่รู้ใครไปขโมยซองปัจจัยเขานะครับวิธีการนะครับ เวลาเกี่ยวขานะครับไม่ใช่ว่าดึงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาล้มนะครับหัวไปฟาดพื้นได้ ทำยังไงให้ save เขาด้วยนะครับไม่ใช่ save แต่คนจับ พร้อมกัน ไม้งามค้ำเอวไว้ค้ำขาไว้ อันนี้เขายอมเรียบร้อยแล้วก็เอามือเข้ามานะครับ คนหนึ่งก็ถอดอาวุธออกอย่าลืมนะครับอาวุธสำคัญนะครับเขามีมีดมีปืน เอาออกโยนไปไกลๆก่อนนะครับเพราะอะไรเผื่อเขา วืดขึ้นมาต่อสู้อันตรายเพราะว่ามีดของมีคมพวกอาวุธปืน save ตัวเองก่อนก็คือเก็บอาวุธนะครับเสร็จเรียบร้อยก็รวบขึ้นมาใส่กุญแจมือดึงเขาขึ้นมา เรียกรถมารับ สุดๆนะ เอาชุดหมู่บ้านลองดูจำได้ปะจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวครูฝึกเขาจะสอนให้ เอาผู้ใดเป็นคนเมาเนี่ย สาธิต เวลา
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ